สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาตัวเมียมาอาบน้ำตากแดดนะครับ เพราะว่าผมได้แยกลูกไก่ออกแล้วนะ ลูกไก่ชุดของเมื่อเดือนที่แล้วที่ฟักกันนะครับ ผมแยกขึ้นล็อกอนุบาลไปหมดแล้วเนาะ นี่นะฮะ ก็ผมได้ทำล็อกเพิ่มที่ผมหายไปเนาะ ไม่ได้ถ่ายทำลงเลยก็คือได้เพิ่มล็อกอนุบาลเพิ่มมาอีกหนึ่งชุดนะฮะ เสร็จไปแล้วชุดตรงนี้เนาะ ก็ครั้งที่แล้วมีแค่สองชุดนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ในชุดที่สามผมทำเสร็จแล้วก็ได้ย้ายเนี่ย ลูกไก่ของเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ได้เอามาขึ้นทั้งหมด เนี่ยตามนี้นะสามล็อกก็มีอยู่ประมาณ สอง สี่ หก แปด แปดชุดนะฮะ มีบางชุดนะที่ว่าได้ลูกแค่ตัวเดียวนะสองชุดเลยนะ จริงๆเขาได้สามสี่ตัวแม่เขาเหยียบนะ อยู่กับแม่ไม่ได้เลย เนี่ย ก็ผมได้ขึ้นโครงชุดสุดท้ายนะครับ ชุดที่สี่ไว้แล้วนะ ก็ใช้ทั้งเหล็กเก่าเหล็กใหม่แจมๆกันนะครับ ของเก่าของใหม่มารวมๆกัน ชุดสุดท้ายขึ้นโครงไว้เสร็จหมดแล้ว ก็เดี๋ยวรอประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ใส่หลังคากั้นผนังแบ่งเนาะ ใส่พื้นรองให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดสุดท้ายละ ล็อกอนุบาลก็น่าจะสุดที่แค่นี้นะครับ น่าจะพอนะ คงไม่ได้จะขยายใหญ่ไปกว่านี้แล้วแหละ แต่ต้องดูอนาคตเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะ ไปได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็รอในเรื่องผลงานลูกการจัดจำหน่ายเนาะ ถ้าไปได้ดีก็อาจจะมีการขยายนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเสร็จสาม สามชุด กับตัวนี้ชุดที่สี่ให้เรียบร้อยก็น่าจะครบสมบูรณ์สำหรับล็อกอนุบาลแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวด้านหลังเราก็จะไม่มีอยู่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังแล้วกัน เพราะว่าด้านหลังเราก็จะรื้อแล้วเนาะ ช่วงนี้ฝนนะครับ ขนาดว่าเรายังไม่ปล่อยลูกไก่ชุด สองสาม เดือน สี่ เดือนนะ ยังอยู่บนล็อกอยู่นะฮะ ก็ยังมีไม่สบายมีป่วยนะ ขนาดว่าอยู่ในหลังคาในล็อกดีๆนะ กันลม ถ้าปล่อยออกมานี่ก็คงโอ้โหจะป่วยหนักฝนตกทุกวันตกแรงนะครับ ไม่ได้พามาชมด้านในเลยเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูในช่วงระหว่างที่ผมไม่ได้อัปเดตน่ะก็มีทำ ล็อกอนุบาล เอ่อไม่ใช่ล็อกเก็บตัวเมียเพิ่มด้วยนะครับล็อกเก็บตัวเมียเพิ่มอีกสิบใบนะ อยู่ในเนี่ยฮะในล็อกเก็บตัวเมีย นี่ก็แต่งต้นตะขบแล้วนะครับ ก็คงให้หมดฝนแล้วเนาะอาจจะมาทำก่อสร้าง ล็อกปล่อยไก่นะครับคงคิดว่าจะปล่อยเป็นพวกชุดสี่เดือนขึ้นไปนะฮะปล่อยในนี้ ต้องหางบอีกแล้วงบก็ยังไม่ค่อยมีนะช่วงนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวพวกนี้คงรื้อหมดแล้วเนาะเพราะมันก็หมดสภาพแล้ว รื้อเอาหลังคารื้อเอาของที่พอใช้ได้ไปทำด้านด้านหน้าเมื่อกี้นี้นะครับ เอาพวกหลังคาไปใส่ นี่นะฮะ เสร็จเพิ่มมาอีกสิบล็อกนะครับอนุบาลเออเก็บตัวเมียจะพูดแต่อนุบาลลูกไก่อย่างเดียวเลย นี่นะครับ เอาตัวเมียขึ้นเก็บหมดละ ก็เท่ากับว่ามีสองฝั่งแล้วนะ ฝั่งนี้ก็ สิบฝั่งนี้อีก สิบนะครับเนี่ย แต่เอาตัวผู้ <laughs> พอดีเขาเริ่มเป็นหนุ่มนะ สี่เดือนห้าเดือนที่มาจากล็อกเมื่อกี้แหละล็อกอนุบาลแหละเราไม่อยากปล่อยลงดินให้วิ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เลยเอามาขังในนี้หมดเลยนะครับ แยกไปเลย นี่นะฮะ ก็เป็นสัดเป็นส่วนอยู่นะครับพอได้พอพอเก็บได้เนาะ ก็อาจจะไม่ดีมากเท่าเหล็กด้านหน้านะครับแต่เราก็พอเก็บได้พอใช้ประหยัดงบ หมดไปน่าจะไม่กี่บาทนะ ผมหมดไม้ไปเนี่ยไม้ชุดนี้ผมซื้อใหม่นะไปซื้อไม้พาเลทมาใหม่ผมหมดไม้ไปตอนนั้น รู้สึกจะ ห้าร้อยมั้งฮะ พาเลทละห้าสิบ ห้าสิบสิบก็ห้าร้อยใช่ไม้หมดไปห้าร้อยนะครับแต่ยังเหลือนะในห้าร้อยเนี่ยน่าจะใช้ไม้ไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าร้อยอ่ะอาจจะใช้ไม้ไปประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนะครับ ก็ยังเหลือกองกองไว้อยู่พองัดแยกเป็นชิ้นส่วนไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำตรงกลางนะครับ อีกสองแถวก็คืออีกยี่สิบล็อก ก็จะเหลือแค่ช่องทางเดินประมาณเมตรกว่าๆนะประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับก็จะเดินอ้อมได้เนาะตรงกลางก็จะเป็นล็อกอีก ยี่สิบล็อกเก็บอย่างนี้แหละ ประหยัดพื้นที่นะครับต้องเก็บสองชั้นหน่อย จะได้ไม่เปลืองนะ ช่วงนี้พากันถ่ายขนกันส่วนใหญ่เลยนะฮะ ก็ฝนลงอ่ะเนาะ นี่ก็เดี๋ยวให้น้องเขาทำความสะอาด ชุดนี้แปลกมากเลย ไม่ได้ลูกเลยนะครับ กลายเป็นไม่มีเชื้อซะงั้นนะ ทั้งๆที่ชุดอื่นพ่อตัวเดียวกันนะ พ่อเป็นเจ้านิวเยียนะครับ เออ ลูกของเจ้านิวเยีย นครทองคำ ชุดอื่นก็เป็นลูกหมดนะฮะ มีชุดเนี้ยไม่ไม่ไม่ติด เดี๋ยวก็เหมือนรอยน้องเขาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วนะ ดูไข่ดูอะไรเปียกหมด น่าจะฉีดแล้ว ก็ทำความสะอาดเนาะ ส่วนพวกนี้ก็แยกแล้วนะครับ เนี่ย แยกแล้ว แยกลูกลูกที่อยู่ข้างบนล็อกเมื่อสักครู่นะครับ พวกนี้ผ่านการแยกลูกหมดแล้ว อันนี้กำลังไข่ น่าจะเหลือสองชุดนี้นะ นอกนั้นนี้ก็แยกแล้ว แยกแล้ว แยกแล้ว ก็เดี๋ยวคงต้องเอาชุดใหม่ลงนะฮะ <laughs> งูเข้าน้องเขาฟาดโอ่งแตกเลย ไม่รู้มันเข้ามาทางไหนนะ มันก็แปลกก็เข้ามาได้ ดีน้องก็เข้ามาเห็นพอดีนะครับ อืม ขนเริ่มขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวคงเริ่มผสมชุดต่อไปนะครับ เพราะว่าแยกชุดแล้วล็อกก็จะว่างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะคัดตัวเมียเข้ามาผสมใหม่นะครับ นี่เข้าคู่ไว้ เดี๋ยวก็รอน้องเขาเข้ามาทำงานนะ น้องเขาพักเที่ยงอยู่ เมื่อวานก็ให้ช่างมาซ่อมเน็ตนะฮะ ไอเราก็ว่าเป็นอะไร เป็นอะไร หนูกัดเนาะ หนูนี่ตัวดีเลย ก็น่าจะเป็นหนูแถวนี้นะฮะ หนูที่เนี่ย ทุ่งนานี่แหละ มันขึ้นไปกัดข้างบนหลังคานู่นนะ กัดฝั่งนี้นะครับ เสียค่าซ่อมสายเน็ตเนี่ย เรื่องหนูกัดเนี่ย สามครั้งแล้วนะ เสียแบบ ไม่น่าจะต้องเสียก็ต้องเสียเนาะ <laughs> มันก็ทะลึ่งมากัดสายเน็ตทำไมก็ไม่เข้าใจนะฮะ ก็ยังว่ายูเน็ตเป็นอะไร กล้องดูไม่ได้ นี่ก็รวมๆแล้วก็น่าจะหลายสิบตัวอยู่นะครับ แต่ละชุด ชุดละสิบกว่าตัว สิบกว่าตัว กลางคืนก็เสียบไฟนะ ผมกกไฟอยู่นะครับ กลายเป็นว่ากกไฟอย่างเงี้ย ไม่มีลูกไก่เสียชีวิตนะฮะ แต่ให้แม่ดูแล แม่เหยียบตายสามตัวสี่ตัว แต่แต่ละชุด ชุดละตัวสองตัวนะ มีชุดหนึ่งอ่ะ มีลูกสี่ตัวก็เหยียบตายสามตัวเลย กลายเป็นว่าอยู่กับแม่มีโอกาสสูญเสียมากกว่าซะงั้นนะฮะ เอามากกไฟอย่างนี้กลับไม่เป็นไรอยู่ได้ เดี๋ยวก็ฉีดทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็น้ำฉีดไล่ลงไปด้านหลังเนาะ เอ่อแล้วก็ผมมีตัวเมียแบ่งออกด้วยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็แอดไลน์ผมมาได้นะฮะ มีทั้งตัวเมียเก็บตัวเมียสาวเนาะ ก็จะมีแบ่งออกบ้างนะครับ เนื่องจากมันเยอะเกินไปนะ เยอะมากเกินไปเดี๋ยวจะแบ่งออกนะครับ เพราะว่าชุดหนึ่งมันก็ได้ตัวเมียสี่ตัวห้าตัวเนาะ อย่างเช่นชุดเนี้ยเป็นไปได้ยังไง ตัวเมียหมดเลย <laughs> เอ ชุดไหนหนอ น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ตัวเมียหมดเลย น้องเขาเริ่มแยกออกแล้วนะ เห็นแยกมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะต้องรอฝนหมดนะครับ เอาไปปล่อยข้างหลังนะครับ ปล่อยเล้าข้างหลังเนาะ ช่วงนี้ไม่กล้าปล่อยกลัวป่วยนะครับ เป็นไปได้ไงมีแต่ตัวเมียสี่ตัวห้าตัว ก็โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ